สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 นะครับมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนยืนพบปะพูดคุยกับทางด้านจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีของแคนาดานอกรอบการประชุมกลุ่ม G20 บนเกาะบาหลีของประเทศอินโดนีเซียโดยผู้นำจีนนั้นถือโอกาสนี้กล่าวผ่านล่ามตำหนิผู้นำแคนาดาว่าไร้ความจริงใจกรณีที่จัสตินทรูโดนำรายละเอียดการประชุมแบบปิดระหว่างสองผู้นำเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีไปเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวซึ่งเป็นการกล่าวหาว่าจีนสอดแนมและแทรกแซงการเมืองการเลือกตั้งของแคนาดาตามรายงานข่าวนั้นระบุนะครับว่าผู้นำจีนกล่าวแสดงความไม่พอใจเมื่อทุกอย่างที่พูดคุยกันนั้นหลุดไปถึงสื่อมวลชนซึ่งถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งในขณะที่ผู้นำแคนาดาตอบโต้ด้วยสีหน้ามีรอยยิ้มว่าเราจะเดินหน้าทำงานร่วมกันในทางสร้างสรรค์ต่อไปแต่มีหลายอย่างที่เรานั้นไม่เห็นพ้องซึ่งกันและกัน สื่อต่างชาติรายงานด้วยนะครับว่าการพูดคุยของสองผู้นำในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนักเนื่องจากที่ผ่านมาผู้นำจีนมักจะไม่แสดงความขุ่นเคืองใจออกมาและมักจะระมัดระวังภาพลักษณ์เป็นอย่างดีทั้งนี้ เคยเกิดกรณีชาวแคนาดา2คนนั้นถูกควบคุมตัวที่จีนเป็นเวลา9วันและกรณีผู้บริหารหัวเว่ยถูกจับกุมตัวที่แคนาดาเมื่อปี 2561 แม้ทั้ง3คนจะได้รับการปล่อยตัวและกลับประเทศไปแล้วเมื่อปี 2564 แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับแคนาดานั้นไม่ค่อยราบรื่นมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับซึ่งก็จะให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยไปดูคลิปบางช่วงบางตอนนะครับที่ทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นเนี่ยยืนต่อว่าผู้นำแคนาดาผ่านล่ามนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากการประชุมกลุ่ม G20 ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งการประชุมการพูดคุยนั้นก็ต้องบอกว่ามีการพูดคุยระดับทวิภาคีก็คือระหว่างสองประเทศกันเนี่ยในหลายกรณีที่น่าสนใจนอกจากกรณีที่สีจิ้นผิงนั้นเนี่ยครับได้ต่อว่าผู้นำแคนาดาแล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือการยกเลิกการประชุมทวิภาคีกับทางด้านผู้นำของอังกฤษอย่างริซี่ซูแน็กนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยริซี่ซูแน็กนั้นได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าอังกฤษนั้นพร้อมที่จะช่วยเหลือไต้หวันโดยการส่งมอบอาวุธให้ไต้หวันหากว่าถูกจีนนั้นเนี่ยดำเนินการในการใช้กำลังเข้ายึดไต้หวันเนี่ยกลับคืนสู่อ้อมอกของจีนแผ่นดินใหญ่ทางด้านอังกฤษนั้นก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือปรากฏว่า เรื่องของการประชุมทวิภาคีระหว่างทางด้านผู้นำจีนกับผู้นำอังกฤษนั้นก็เลยถูกยกเลิกกันไปแม้สื่อมวลชนรายงานข่าวเพียงว่าผู้นำทั้งสองนั้นเนี่ยมีเวลาที่ไม่ตรงกันก็ตามแต่หลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นจากกรณีทางด้านริซี่ซูแน็กผู้นำของอังกฤษนั้นเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ในเรื่องที่ไม่เหมาะสมก่อนหน้านั้นก็เลยทำให้ผู้นำจีนนั้นไม่พอใจฝ่ายจีนนั้นไม่พอใจก็เลยมีการยกเลิกการพูดคุยระหว่างกันในทันทีครับ